ช่วงสนทนาของเราในวันนี้ค่ะนี่เลย เปิดมาก็เจอน้องแม็กเลยนะคะเมื่อสักครู่ยังอยู่กับพี่เกม1คนแต่ตอนนี้มา2คนแล้วนะคะน้องแม็กนะคะคุณนนทวัฒน์
ครับ
บุญบาค่ะผู้อำนวยการมูลนิธิเส้นด้ายค่ะสวัสดีค่ะน้องแม็กค่ะ
สวัสดีครับ
เอาล่ะก่อนที่จะคุยกับน้องแม็กนะคะขออนุญาตก่อนเพราะว่าเราพร้อมที่จะช่วยเหลือคนพิการอย่างเต็มที่
ครับ
วันนี้นะคะอย่างที่พี่ปุ๊ก ONUMA ได้บอกไปนะคะถ้าเกิดว่าคุณเป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะช่วยเหลือคนพิการนะคะ ถ้าเกิดว่าสามารถแจ้งเรามาได้เนี่ยนะคะแล้วก็ พอเราได้ไปช่วยเหลือกันแล้วเนี่ยนะคะคนที่แจ้งนะคะก็จะได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนี่น้องแม่ขาต้องช่วยพี่เกมแล้วล่ะ
อืม ได้เลย มา
ไม่ใช่แค่กานะคะก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกหลากหลายเลยนะคะนี่เลยคือคนที่สามารถจะแจ้งเรามาได้ว่าคนพิการอยู่ตรงไหนอยากจะให้เราไปช่วยเหลือเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะก็จะได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าไป1ชิ้น
ครับ
คนพิการและครอบครัวก็จะได้อีก1ชิ้น
อืม
แจ้งเข้ามานะคะในช่วงที่รายการของเรา on air นะคะช่วงนี้เลยนะคะตั้งแต่ 9 นาฬิกาไปจนถึง 10 นาฬิกานะคะแจ้งมาว่าเอ๊ะพบเจอผู้พิการหรือว่าคนพิการตรงไหนทีมงานเอาหม้อมาให้ดิฉันด้วยนะคะเนี่ยคุณคะคุณคะคุณ จะเป็นนี่เลยนะคะเป็นหม้อ หุงข้าวด้วยนะหม้อนึ่งด้วยชาบูก็ได้นะจ๊ะ ค่ะใครที่แจ้งมาก็จะได้รับเครื่องใช้ไฟฟ้าเหล่านี้ไปและผู้พิการคนพิการอีก1ชิ้นด้วยนะคะขอบคุณทีมงานนะคะ มาที่มูลนิธิเส้นด้ายค่ะน้องแม็กค่ะคือเมื่อกี้คุยหลังไมค์แล้วว่าเอ๊ะทำไมได้ยินชื่อมูลนิธินี้มานานนานแล้วนะคะแต่
ครับผม
น้องแม็กบอกว่าเอ๊ะผมก็เพิ่งจะเริ่มตอนช่วงโควิดนี่แหละที่คนเป็นที่รู้จัก มีที่มาที่ไปเพราะโควิดเลยเหรอน้องแม็กคะ
ใช่ครับก็ต้องบอกว่ามูลนิธิเส้นด้ายเนี่ยจริงๆเกิดมาในช่วงวิกฤตการณ์โควิดนะครับก็
ค่ะ
เราเริ่มจากการเป็นกลุ่มก่อนนะครับผมก็เป็นกลุ่มของภาคประชาชนนี่แหละรวมตัวกันที่ยุคนั้นเนี่ยตอนเกิดโควิดใหม่ๆเนาะรัฐอาจจะไม่สามารถรับมือได้ทันประชาชนเลยต้องลุกขึ้นมาแสดงพลังนะครับในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับซึ่งตอนนั้นเองเนี่ยเราก็ดำเนินการในเรื่องของการรับส่งผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พาไปหาหมอเข้าไปถึงที่บ้านเลยที่อยู่ในชุมชนต่างๆนะครับรวมไปถึงการจัดหาที่กักตัวให้กับประชาชน
ค่ะ ใช่ไหมตอนนั้นมันต้องแบบว่าไม่ใช่
นะครับ
คือเรียกว่าเยอะมากๆเพราะมัน
เยอะมาก
มาทีเดียวนี่คือระบาดแบบหนักมาก
ใช
ต้องแยกตัวออกจากครอบครัวอีกต่างหากอันนี้ก็คือไปเป็นที่มาที่ไปว่าเราก่อเกิดจากเรื่องนี้
่ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้องครับผมก็ ตอนนั้นเนี่ยเราก็ทำงานมาต่อเนื่องนะครับจนถึงช่วงที่โควิดเนี่ยเริ่มซาไปแล้ว
กี่ปีนะคะตอนนั้นนะ3 ปีไหมตาม
เริ่มซา โอ้ 3 ปี
ช่วงโควิดเลยใช่ไหม
ใช่ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยพอมาช่วงปี64ประมาณปลายปีเนี่ย
ค่ะ
เราก็คุยกันในกลุ่มของกลุ่มเส้นด้ายว่าโอเคเราอยากจะดำเนินการเพื่อสังคมต่อนะครับก็เลยจัดตั้งขึ้นมาเป็นมูลนิธิเส้นด้ายเพื่อช่วยเหลือประชาชน
อย่างตอนนั้นคือน้องแม็กเองก็มีงานประจำอยู่แล้วตอนที่ช่วงโควิด
ใช่ ใช
ใช่ไหม่คะแล้วก็หลังจากนั้นมาปุ๊บมาทำมูลนิธิเต็มตัว
ใช่ก็มาดำเนินการช่วยต่อ
เกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงอยากจะสานต่อมูลนิธิต่อไปอะคะ
ผมมองว่าเจตนารมณ์ของมูลนิธิเนี่ยค่อนข้างชัดในเรื่องของการช่วยเหลือผู้ป่วยเนาะเรามองว่าสังคมไทยจริงๆอ่ะเรา มีในเรื่องของค่ารักษาเรามีสิทธิ์รักษาบัตรทองฟรีก็จริงแต่ว่ามันมีค่าใช้จ่ายทางอ้อมหลายๆอย่างที่ไม่ได้ฟรีอาทิเช่นเรื่องของการรับส่งผู้ป่วยอาทิเช่นเรื่องของอุปกรณ์การแพทย์นะครับซึ่งเรามองว่าปัญหาเหล่านี้ในช่วงโควิดเราเห็นภาพชัดมาก
ค่ะ
เพราะว่าหลายคนไม่สามารถเข้าถึงบริการเหล่านี้ได้เลย นะครับเราก็เลยมองว่าโอเคเจตนารมณ์เราตรงกันก็เลยมาร่วมผลักดันร่วมกันสร้างโครงการที่เป็นมูลนิธิเส้นด้ายของทุกวันนี้ครับผม
ทีมงานเรามีตอนนี้ทั้งหมดกี่คนคะมูลนิธิเส้นด้าย
เจ้าที่หลักเรามีทั้งหมด12คนครับผมแล้วก็มีอาสาสมัครกระจายอยู่ทั่วประเทศครับ
อ๋อโห12 คนนี้ก็คือถือว่าทำงานหนักทีเดียวนะ
หนัก
ในช่วงโควิดอ่ะโอ้โหเพราะว่ารายการเราจำได้ว่ายังประสานไปที่มูลนิธิเส้นด้ายเพื่อไปช่วยแยกผู้ป่วยนะออกไปอยู่ในที่พักพิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
หรือบางคนที่แบบอาการทรุดหนักแทรกซ้อนก็ต้องมีรถพยาบาลไปรับด้วยประสานกันแบบ ช่วงนั้นเป็นยังไงคะ
หนักมากครับก็ไม่หลับไม่นอนใช้คำว่าไม่หลับไม่นอนแต่ก็โชคดีที่ว่าเรามีอาสาสมัครเข้ามาช่วยเยอะครับตอนนั้นทุกภาคส่วนเนี่ยเข้ามาร่วมแรงร่วมใจจริงๆก็ทำให้เราสามารถผ่านพ้นวิกฤตไปได้ครับผม
เนาะ จริงๆ พี่เกมต้องบอกว่าเป็นตัวแทนประชาชนนะขอบพระคุณจริงๆนะกับมูลนิธิเส้นด้ายนะคะเพราะฉะนั้นแบบ มันจะขอความช่วยเหลือรถพยาบาลเนาะมันก็จำกัดใช่ไหมคะมีมูลนิธิเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยเหลือเราได้นี่โอ้โหอุ่นใจอะนะตอนนั้นนะคะอ่ะทีนี้โครงการนะคะนับตั้งแต่ตอนโควิดที่รับส่งผู้ป่วยกลายเป็นว่า
ใช่
เรามีโครงการอื่นๆนี้โอ้โห ตามมาอีกหลายโครงการเลยเหรอคะ
ใช่ครับผม
มีอะไรบ้างคะที่เป็นหลักๆตอนนี้ที่ยังทำต่อเนื่องกันมาอยู่
ครับก็ อย่างแรกนะครับก็จะเป็นโครงการรับส่งผู้ป่วยตามหมายนัด
ที่เราจะคุยกันวันนี้
ใช่ ครับผมต่อมาจะเป็นโครงการยืมได้ธนาคารเครื่องมือการแพทย์ นะครับให้ยืมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อ๋อ
ครับแล้วก็มีโครงการเรื่องของอาสาเส้นด้ายเป็นกลุ่มอาสาที่จะลงไปช่วยดูแลผู้ป่วยตามบ้านนะครับทั้งเรื่องของสุขภาพกายและสุขภาพใจ
ค่ะ
ครับผมแล้วก็มี ได้สิทธิ์อีกโครงการในเรื่องของการ ช่วยเหลือคนที่เป็นคนไทยนะฮะแต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงสิทธิ์ของรัฐ
อ่า
อาทิเช่นไม่มีบัตรประชาชน
อืม เป็นคนไทยนี่แหละ
ที่ไม่มีประชาชน
เอาเหรอคะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเดิมทีเนี่ยสมัยก่อนเนาะ ทุกคนเนี่ยจะต้องไปแจ้งเกิดอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่อาจจะเป็นช่วงตอน transfer ข้อมูลจากกระดาษเนาะไปสู่ดิจิตอลของรัฐเนี่ย
อืม
มีกลุ่มประชากรกลุ่มหนึ่งที่เขาอาจจะไม่เคยเจ็บป่วยหรืออาจจะไม่เคยต้องไปดำเนินการอะไรกับที่เขต
โอ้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 
นะครับก็เลยทำให้เขาตกหล่นไป
โอ้โห
นะครับสุดท้ายแล้วกลุ่มประชากรเหล่านี้จะกลับขึ้นมาก็ตอนที่เขาป่วย ครับผมก็เลยทำให้เราเนี่ยดำเนินการในเรื่องของโครงการได้สิทธิ์เพื่อช่วยเหลือกลุ่มนี้ให้กลับเข้าสู่
อืม
ได้รับสิทธิ์ในเรื่องของการรักษาพยาบาลครับผม
โอ้โห คุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะ ที่เราคุยกันเนี่ยนะคะที่บอกว่ามีหลายโครงการภายใต้มูลนิธิเส้นด้ายเนี่ยแต่เดิมนี่คือก็ได้รับการสนับสนุน คือต้องบอกว่า 100% เลยเนาะจากภาคประชาชน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ภาคประชาชนนะ
ภาคประชาชน
คือตอนนั้นเนี่ยยังไม่มี ภาครัฐที่จะมาจับมือกันภาคเอกชนก็ยังไม่ได้มาจับมือกันมากนะก็อาจจะมีมาช่วยบ้างแต่
ใช่ครับ
หลักๆแล้วคือเป็นเงินนะคะเงินสนับสนุนของมูลนิธิเนี่ยจากภาคประชาชนที่ร่วมกันมาช่วยเหลือทางมูลนิธิ
ใช่ครับ
นะคะแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยทางมูลนิธิเองก็พยายามที่จะให้อำนวยความสะดวกสำหรับผู้ที่เดือดร้อนนะคะอย่างเต็มที่ก็เลยได้มีการไปประสานกับทางหน่วยงานภาครัฐเอกชนซึ่งเขาก็ตอบรับมาอย่างล่าสุดเนี่ยก็คือโครงการ นำส่งผู้ป่วยนะคะไปรักษาที่โรงพยาบาลตามนัดเพราะว่าอย่างผู้ป่วยติดเตียงคนพิการผู้สูงอายุเขาจะต้องไปพบหมอแบบทุก3เดือนทุกเดือนทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยเนาะแล้วบางคนก็คือเขาไปไม่ได้เหรอคะหรือยังไงถึงเป็นที่มาที่เราถึงได้มีโครงการนี้ขึ้นคะ
ใช่ครับ คือโครงการนี้จริงๆเราเริ่มต้นมาจากการที่เราพบปัญหาก่อนเนาะจากที่เรารับส่งผู้ป่วยติดเตียงนี่แหละในทุกๆวันเนี่ยครับเราพบว่าจริงๆแล้วนอกเหนือจากกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงมีกลุ่มผู้ป่วยติดบ้าน
อืม
ที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม
นะครับหรือรวมถึงผู้พิการที่มีความลำบากในการเดินทางครับผมกลุ่มนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้บริการเช่นกันนะครับเราก็เลยนำเสนอสิ่งนี้นำเสนอจำนวนของกลุ่มผู้ที่ต้องการใช้เนี่ยขึ้นไปสู่รัฐนะครับเพราะว่าเรามองว่าถ้าจะทำแล้วก็ควรจะทำให้ยั่งยืนนะครับแล้วก็กลุ่มประชากรเนี่ยมีเยอะ
อืม อืม
เยอะมากๆครับผมเราลำพัง
ค่ะ เออมูลนิธิเอง
มูลนิธิเองน่าจะทำไม่ไหวละนะครับเราก็เลยว่าโอเคเรา
เออ ค่ะ
มาร่วมกันไหม เราก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับ
อืม สปสช
ถูกต้องครับผม
อ่านะคะ
ก็มาช่วยกันออกแบบนะครับโครงการที่จะทำอย่างไรให้โครงการนี้ยั่งยืน
อืม
นะครับก็เลยนำไปสู่เรื่องของการของงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพนะครับที่
อืม
ดูแลโดยท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับของกทมเนี่ยแหละครับผมนะครับโดยโครงการนี้ก็คือจะนำร่องในพื้นที่กรุงเทพก่อน
ค่ะ ค่ะ อ่
แต่ว่าพี่น้องต่างจังหวัดยังไม่ต้อง
นั่นน่ะสิ
ไม่ยังไม่ต้องกังวลนะฮะก็คือว่าอย่างที่บอกครับว่าโครงการนี้นำร่องก่อนนะครับผมเพื่อทดสอบก่อนว่าโอเคการดำเนินการสามารถเป็นไปได้ด้วยดีไหมนะครับแล้วถ้าหลังจากนี้มีการใช้บริการต่อเนื่องนะครับมีเรื่องของการตอบรับที่ดีจากภาคประชาชนเสียงของประชาชนเป็นสิ่งสำคัญนะฮะทุกคน
กำลังจะ เดี๋ยวขยายไป อ่า ค่ะ
แสดงเสียงออกมาครับว่า
อืม
จำเป็นจริงๆมีความต้องการจริงๆเอ้ยฉันต้องใช้นะฉันมีความจำเป็นนะฉันลำบากนะครับอย่าไปรอทนเจ็บป่วยที่บ้านครับเสียงของคุณมีประโยชน์นะครับก็
อืม อืม ค่ะ
แสดงออกมาเยอะๆครับแล้วเดี๋ยว
อืมอืม
ทางเราเนี่ยจะรวบรวมนะครับแล้วก็นำไปสู่เรื่องของการพัฒนาการบริการด้านสาธารณสุขให้กับประชาชนนะครับ
ค่ะเพราะว่าลำบากจริงๆนะคะสำหรับคนพิการหรือว่าผู้ป่วยยิ่งถ้าเป็นผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยยิ่งลำบากมากขึ้นกว่าเดิมอีกเพราะเขาก็ไม่สามารถเคลื่อนไหวเองได้แต่อย่างคนพิการบางท่านนะคะที่เคยมาออกในรายการของเราแล้วท่านก็บอกว่าไปโบกรถแท็กซี่หรือว่าจะขึ้นรถเมล์ไปหาหมอแต่ละทีบางทีเนี่ยมันก็ยากลำบากมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
รถเมล์ก็ต้องมีรถเมล์ที่เป็นประตูชันต่ำเนาะสำหรับ
ใช่ครับ
คนพิการบางกลุ่มเนี่ยนะคะบางคันรถเมล์ก็ไม่มีก็ต้องหลับรอรถเมล์นานมากไม่สะดวกเลยนะคะแต่วันนี้เนี่ยก็คือทางโครงการของมูลนิธิเนี่ย ฟรีเลย
ฟรีเลย
เฮ้ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ครับ ไม่มีเลยครับผม
สุดยอดโอ้โหแล้วอย่างนี้เราช่วยเหลือทันเหรอคะเพราะพี่เกมรู้สึกว่าน่าจะมีผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือแบบนี้เยอะมากๆเลยอะ
ใช่ครับคือ
เราจัดการยังไงคะเนี่ย
เราตั้งเป็นศูนย์ลดเส้นด้ายครับ
อ่า
คือเราจะมีเหมือนเป็นศูนย์บริหารข้อมูลนะครับก็เป็นเหมือน call center
อืม
ที่จะคอยทำหน้าที่ในการรับข้อมูลความต้องการจากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
โดยการรับข้อมูลเนี่ย โดยหลักนะครับอย่างแรกเนี่ยประชาชนสามารถโทรได้ที่เบอร์1330ก่อน
เบอร์นี้เลยนะจดไว้ได้เลยนะ 1330 สปสช
ครับผม 1330 เป็นเบอร์สายด่วนของสปสช.
อยู่แล้ว
ใช่นะครับทำหน้าที่ในการลงทะเบียนเขาจะรับลงทะเบียนมาให้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยข้อมูลจะส่งต่อมาที่มูลนิธิเส้นด้าย
อ๋อ อ่า
มูลนิธิเส้นด้ายมีหน้าที่ในการโทรไปหาท่านที่ลงทะเบียนไว้นะครับในเรื่องการคัดกรองประเภทก่อนนะครับเราจะถามท่านก่อนว่าท่านเป็นผู้ป่วยประเภทใดสามารถเดินทางด้วยรถแท็กซี่ได้ไหมหรือสามารถเดินทางถ้าไม่ไหว
ค่ะ อืม อืมอืม
เป็นผู้ป่วยติดเตียงก็เดินทางโดยรถพยาบาลเราก็มีสนับสนุนรถพยาบาลให้
อ
นะคืรับมีทั้ง2ประเภทเลยทั้งแท็กซี่และรถพยาบาล
ม อืมอืม
นะครับ สำคัญก็คือว่าเราต้องการจะ ขอเป็นนัดหมายล่วงหน้าสักนิดนึงนะครับอย่าโทรมากระชั้นเพราะทุกคนจริงๆจะมีหมายนัดเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับก็สามารถรีบแจ้งลงทะเบียนมาได้เลยนะครับเพื่อจะได้จัดรถหารถให้ท่านนะครับไปรับ
อืม อืม
ในวันที่ดำเนินในวันที่เดินทางนะครับโดยเราจะมีเจ้าที่โทรหาท่าน1วันก่อนดำเนินการแล้วก็ในระหว่างวันเนี่ยเราก็จะมีเจ้าที่คอยโทรหาติดต่อท่านระหว่างจนกว่าท่านจะถึงบ้าน
อืม อืม
ครับเราจะติดตามกันเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ดูแลกันเรื่อยๆอย่างใกล้ชิด
คือเรียกว่า
จนท่านถึงบ้าน
คนพิการไปคนเดียวหรือผู้สูงอายุเนี่ยไปคนเดียวได้เลย
ได้
เออเพราะเราจะแบบว่ามีการเหมือนแบบอยู่เป็นเพื่อนตลอดช่วงที่รอหมอรออะไรแบบนี้เนี่ยก็คือจะโทรถามตลอดจนถึงจะกลับเลย
ได้เลย ใช่ ใช่ครับ จนถึงบ้าน
โอ้โห
จนถึงบ้านครับ
แล้วเครือข่ายรถที่มาให้บริการเนี่ย เป็นใครยังไงคะ
ก็เราได้รับความร่วมมือเนาะอย่างที่บอกว่า เราได้รับความร่วมมือจากศูนย์แท็กซี่นะครับผมที่เป็นผู้ให้บริการนะครับหลากหลายศูนย์เลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของแพลตฟอร์มนะครับที่เป็นแพลตฟอร์มเรียกรถนะครับก็
อืม อืมอืมอืม ค่ะ
มาร่วมช่วยกับเราในโครงการนี้ด้วย
เอาเราบอกได้เลยเนาะโบใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่ใช่ครับ
อืมแอปพลิเคชันแต่ว่าถ้าจะใช้บริการของทางมูลนิธิเส้นด้ายเนี่ยแล้วก็ติดต่อไปที่โบไม่ได้ใช่ไหมคะต้องไปที่1330
ไม่ได้ไม่ได้ครับ ใช่ครับ
สปสชเพราะจะได้คัดกรองตรงนั้นก่อน
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าเครือข่ายที่เป็นผู้ให้บริการรถเนี่ยก็คือจะมีทั้งโบแล้วก็มีสมาคมเครือข่ายแท็กซี่นะคะที่จะมารับให้
แท็กซี่ ใช่ ใช่
แล้วคนขับแท็กสมมตินะคะ เป็นผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ย เขาไปคนเดียวหรือเปล่าคนขับอะแล้วจะไป อุ่มกันขึ้นรถอะไรยังไงอะ
อ่า ครับคือในกรณีของผู้ป่วยติดเตียงนะครับเราจะมีรถพยาบาลไป
อ่า
นะครับไปรั บที่บ้านนะครับแล้วก็จะมีเจ้าที่นะครับการแพทย์ฉุกเฉินนะครับยกเคลื่อนย้าย
โอ้มี เจ้าหน้าที่ไปด้วยติดตามไปด้วย
ใช่ครับก็จะมีเจ้าที่ยกเคลื่อนย้ายให้นะครับแต่ว่าในกรณีผู้ป่วยติดเตียงก็แนะนำว่าญาติไปด้วยนะครับจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะ
อืม อืมอืม อืมอืม
ว่า ญาติท่าน <laughs> ญาติท่านช่วยกันดูแล
<laughs> ค่ะช่วยกันดูแลเออ
ครับเราช่วยเราก็พยายามจะผลักดันให้ผู้ดูแลกับผู้ป่วย
อืม
ดูแลซึ่งกันและกันอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจแหละว่าในการที่มีผู้ป่วยติดเตียงหนึ่งคนนะครับคนที่ลำบากแล้วก็เหนื่อยล้าไปด้วยก็จะเป็นเรื่องของผู้ดูแลใช่เราก็ support เรื่องของเนี่ยครับมีโครงการมาให้ช่วยดูแลกัน
อืมอืมอืม อืม ผู้ดูแล อืม เนาะเออนะคะเออก็เชื่อว่าผู้ป่วยติดเตียงเนี่ยน่าจะต้องมีผู้ดูแลสักหนึ่งคนแหละนะคะเออ
นะครับ ใช่ครับ
ก็หวังว่าอย่างนั้นน่ะนะคะแล้วก็ทางมูลนิธิก็จะพยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะในการที่จะพาท่านนะคะในการเดินทางไปถึงโรงพยาบาลมีเคสที่เป็นแบบ เจ้าประจำ มีความถี่มากแค่ไหน
เออ
อย่าบอกว่าทุกอาทิตย์ <chuckles> ไม่ถึงขั้นนั้นใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าอาทิตย์ละสองสามครั้ง
ฮะ
มีอาทิตย์ละสองสามครั้ง
อาทิตย์ละสองสามครั้งไม่ใช่อาทิตย์ไม่ใช่ทุกอาทิตย์
จะเป็นกรณีผู้ป่วยฟอกไต
โอ
ครับ
้
ซึ่งอันเนี้ยจริงๆมีจำนวนเยอะนะผมมองว่าผู้ป่วยไตมีจำนวนเยอะมาก
นั่นน่ะสิ เออเออเออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวโครงการก็เลยพยายามจะอย่างตอนนี้เรานำร่องก่อนก็เลยทางโครงการสปสชเนี่ยเขา ให้เรื่องของโควต้าในการเดินทางเนี่ยอยู่ที่3ครั้งตลอดระยะเวลาโครงการ
อ๋ออาจจะมีโควต้านิดนึงนะ
ใช่แต่ว่าถ้าโอเคเรา
อืมอืมอืม
ทดลองกันเรียบร้อยแล้วเราประเมินแล้วว่าความต้องการเนี่ยใช้เท่าไหร่อย่างไรเนี่ย
อืม
เราก็จะมาออกแบบเพื่อเป็นโครงการที่ระยะยาวอีกทีหนึ่งครับผม
อืมอืมแล้วอย่างคนพิการที่ใช้บริการอยู่ถือว่ามีสัดส่วนเยอะไหมคะ
เยอะครับก็ครึ่งครึ่งครึ่งกับผู้สูงอายุ
เออเออ อ๋อครึ่งครึ่งเลย
ครับผม
เออ ประเภทไหนมากที่สุดคะ น่าจะเป็นการเคลื่อนไหวไหมคะ
เป็นการเคลื่อนไหวครับผมแล้วก็ มีในเรื่องของผู้ป่วยที่เป็นดูแลทางจิตก็มี
การมองเห็นไหม อ๋อ
อันนี้ก็จะเยอะเพราะว่าผู้ป่วยที่เป็นจิตเวชไปหาหมอเราต้อง follow ตามอาการคือเขาจะขาดในเรื่องของการรับยาไม่ได้
อืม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 
ครับเขาต้องไปประเมินตลอดอะไรเงี้ยก็จะมีกลุ่มนี้เยอะเหมือนกันครับผม
อืม ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าผู้ที่ต้องการจะขอความช่วยเหลือในเรื่องของการรับส่งแบบนี้เนี่ยยังติดต่อได้ตลอดเลยใช่ไหมคะน้องแม็ก
ใช่ครับผมก็
เออ
ใน ผมแนะนำว่าให้รีบติดต่อนะครับเพราะว่าเดี๋ยวโครงการจะเต็มผมก็กลัวว่าแบบว่าเพราะว่าตอนนี้เราได้รับงบประมาณมาดูแลในส่วน
เออเออเออ
15,000 เที่ยว
อืมอ้าวเหรอคะ
15,000 เที่ยวในการเดินทาง
ตอนนี้เราจำกัดนำร่องที่บอกอะเนาะ
นำร่อง
15,000นับเป็นเที่ยว 15,000 เที่ยวโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นก็ต้องรีบติดต่อไปเลยอะ
ใช่รีบลงทะเบียนเข้ามาครับผมแต่ตอนนี้ยังได้อยู่ครับยังตอนนี้ก็มีประชาชนติดต่อเข้ามาวันละประมาณ2ลงทะเบียนนะฮะประมาณ
อืม อืม
200-300 คน
อืมอืมอืมแต่ส่วนใหญ่ก็คือได้
ต่อวันครับ ได้ครับได้หมด
ได้หมดนะได้หมดนะคะเนี่ยแหละนะคะ
ถ้าอยู่ในกรุงเทพนะครับ
ในกรุงเทพก่อนปริมณฑลด้วยไหม
ครับต้อง ปริมณฑลยังครับผม
อ๋อ
ใช่เพราะว่าคือจริงๆจริงๆอันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราสนใจมากเพราะว่าจำนวนผู้ป่วยที่อยู่ในปริมณฑลเนี่ยเยอะเยอะมากๆครับเยอะมากๆเลยที่ลองเข้ามาซึ่งเราก็จะรวบรวมจำนวนนี้นะครับนำเสนอไปสู่ทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพอีกครั้งนะครับว่า
ค่ะ เออเออ อืม
โอเคมีจังหวัดนี้กี่คนกี่คนนะครับผมถึงบอกว่าเสียงของประชาชนเนี่ยสำคัญนะ
ค่ะ อืม
อย่าเพิ่งน้อยใจว่าเอ้ยเราเป็นแค่ประชาชนตาดำๆอะไรเงี้ยแต่คือทุกเสียงเนี่ยพอรวมกันนะครับเหมือนชื่อสโลแกนของเส้นด้ายเลยครับ
อืมอื มอืมอืม ค่ะ
ได้ทุกเส้นร้อยเรียงกันเป็นเชือกนะครับถ้าทุกคนเนี่ยรวมกันแสดงเสียงแล้วเดี๋ยวโครงการอะไรแบบนี้จะเกิดขึ้นมานะครับ
อืม อืม อืมอืมนะคะแต่ตอนนี้นะคะก็เป็นกรุงเทพก่อนแล้วก็เบอร์ที่สามารถจะติดต่อเนี่ยนะคะแล้วก็ให้คุณลงทะเบียนก็คือ1330หมายเลข
ใช่
call center ของทางสปสชนะคะเตรียมข้อมูลอะไรบ้างคะที่จะบอกเจ้าหน้าที่1330ค่ะ
อย่างแรกนะครับต้องมีหมายนัดแพทย์
อ่าต้องถึงขั้นเอา HN ด้วยไหมคะ
ไม่ต้องครับแค่ถ่ายภาพ
ไม่ต้องนะ อ่า
แค่ ใช้ใบนัดของแพทย์ของท่านเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับผมโทรไปที่1330นะครับแจ้งความประสงค์บอกว่าต้องการใช้บริการรถรับส่งตามหมายนัด
ค่ะ อ่า
บอกว่าได้รับทราบข่าวสารมาจากทางนี่เลยครับเพจ
รายการเราก็ได้สื่ออาสาประชาชนก็ได้
รายการ ใช่ครับผมแล้วก็ เขาก็จะมีเจ้าที่ สอบถามข้อมูลนะครับวันเวลาเดินทางนะครับแล้วก็ให้ส่งหมายนัดไป
อืมอืม อืม
นะครับผมแล้วก็เตรียมพิกัดการเดินทางของท่านนะครับสถานที่นะครับเตรียมแชร์
ค่ะ อืม
location ให้กับทางเจ้าหน้าที่เขา
อ๋อใช่ใช่ต้องไปรับที่บ้านแล้วเราติดต่อไปทางโรงพยาบาลให้ด้วยไหมคะ
นะครับผม ใช่
หรือว่า
ในเรื่องของโรงพยาบาลคือเราไปส่งถึงโรงพยาบาลอย่างเดียว
อา
ครับผม
ค่ะนะคะแต่ว่าคุณต้องแจ้งมาว่าเป็นโรงพยาบาลไหนก็จะได้รู้ว่าตัว
ใช่
location ที่จะเดินทางเนี่ยเป็นเส้นไหนไม่จำกัดระยะทาง
ไม่จำกัดระยะทางในพื้นที่กทม
อืม ในพื้นที่กทมเราย้ำตรงนี้ก่อนนะคะ
ใช่ใช่ ครับ
นี่เป็นพระโอ้โฮมีเป็นแท็กซี่
อ่า
รูปลักษณ์แบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นภาคีเครือข่ายของเราอีกที่หนึ่งก็คือเป็นแคปแท็กซี่นะครับก็คือว่า
อา
ทุกๆวันเด็กเนี่ยเราจะมีจัดโครงการที่ในการรับส่งผู้พิการนะครับไปร่วมงานวันเด็กต่างๆนะครับอันนี้เรา
ค่ะ อืม
raise ประเด็นเรื่องของผู้พิการที่มีเขาเรียก free ride เนาะหมายความว่าคือมีทุกคนเนี่ยสบายใจในการที่จะออกไปใช้ชีวิต
อืมๆ อ
อันืนี้จะเลยเรื่องของขอบเขตการเจ็บป่วยละอันนี้เรื่องของการนำผู้พิการไปสู่การใช้ชีวิตปกติ
ม อ๋อ เนาะเป็นคุณภาพจิตที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีไม่ใช่แค่ร่างกายก็ต้องจิตใจด้วยอันนี้ก็พาเหมือนแบบไปสังสรรค์ไปพบเจองานกิจกรรมต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับเราก็มีอันนี้ก็เป็นบริการฟรีเหมือนกันครับผม
อื ม นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าอยากจะ ทราบนะคะหรือว่าอยากจะขอความช่วยเหลืออย่างโครงการที่เมื่อกี้น้องแม็กพูดไปเนี่ยก็จะมีไม่ใช่แค่การรับส่งผู้ป่วยผู้พิการเท่านั้นคนพิการเท่านั้นนะคะก็ยังมี ตัวเครื่องมือแพทย์
ใช่ครับ
นะคะแล้วก็อะไรอีกนะคะน้องอีก2 โครงการ
มีอาสาเส้นด้ายก็คือว่าไปดูแลแผลกดทับที่บ้าน
จิต อ๋อ
อาครับผม
ผู้ป่วยเบาหวาน
ใช
นะคะ
่
ก็สนใจอยากจะขอคำปรึกษานะคะก็ถ้าเป็นโครงการอื่นๆเนี่ยก็ไปที่มูลนิธิเส้นด้ายก็คือหมายเลขอะไรคะ
02ครับผม 096 5000
ค่ะ อืมนะ02 096 5000 นะจำง่ายหน่อย
ใช่ ผมแถม LINE แอดด้วยได้ไหมครับ
02 อะฮะ ได้เลยค่ะ
อา LINE แอดนะครับก็คือ
ค่ะ
@zendai
เส้นด้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
Z เหรอคะ
Z
อ๋อใช้ เป็น Z เนาะโอเค
C C ครับผม
ค่ะเดี๋ยวทีมงานก็จะขึ้นเพิ่มเติมให้ในเพจสื่ออาสาประชาชนให้นะคะใครที่จดไม่ทันอะไรยังไงเนี่ยเข้าไปดูในเพจของเราย้อนหลังกันได้เลยนะคะเอาล่ะมาถึงช่วงท้ายนะคะเราตั้งเป้าในมูลนิธิเส้นด้ายของเรา กับทุกๆโครงการไว้ยังไงบ้างแล้วก็ในการที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะ
ตั้งเป้าของเรานะครับคือเราต้องการที่จะให้ทุกๆโครงการของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรับส่งผู้ป่วยตามหมายนัดเอยหรือว่าจะเป็นธนาคารเครื่องมือการแพทย์เอยกระจายไปสู่ทั่วประเทศ
อืมๆ อื
นะครับเราต้องการปรับระบบโครงสร้างด้านสาธารณสุขในการดูแลตัวเองที่บ้านใหม่
ม ค่ะ อืม
นะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องใช้ความร่วมมือทั้งจากทางภาครัฐภาคประชาสังคมแล้วก็ภาคเอกชน นะครับก็เป็นงานที่เรา มองละว่าเมื่อเกิดวิกฤตการณ์ครั้งหน้าเนี่ยหรือเกิด
อืม
อุบัติภัยทางโลกอะไรก็แล้วแต่
เนาะ
เราจะมีขีดความสามารถในการรับมือที่ดีขึ้น
ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ
แน่นอนฮะ
อย่ามีเลยนะ
<laughs> ฮะเหนื่อยฮะ
โรคภัยแบบโควิดโอ้โหนะคะทั่วโลกเลยแต่เราหวังว่าจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนได้
ใช่ ใช่ครับ
นะคะเอาล่ะวันนี้ต้องขอบคุณน้องแม็กซ์มากๆเลยอ่ะใจฟ
ยินดีครับผูม
อ่ะที่แบบได้เห็นทีมงานของมูลนิธิเส้นด้ายนะคะช่วยเหลือมาตั้งแต่โควิดเนี่ยแล้วมาจนถึงทุกวันนี้มีโครงการอื่นๆมากมายเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ยินดีครับขอบคุณนะครับ
ค่ะเอาล่ะค่ะนี่แหละค่ะก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะที่นำมาฝากกันในวันนี้กับน้องแม็กซ์หรือว่า คุณนนทวัฒน์บุญบานะคะผู้อำนวยการมูลนิธิเส้นด้ายค่ะเราไปพักกันก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาดูอีกหนึ่งช่วงนะคะเรามีแขกรับเชิญด้วยนะคะครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ